สวัสดีครับวันนี้ฟีนิกซ์จะมาขุดหามัน
อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาฟีนิกซ์มาขุดมันนะครับเนี่ยครับมัน พาไปดูครับป่าเนี่ยครับ นะครับ
อันนี้คือหลังอันนี้คือหลังบ้านเราเองนะ
ไปครับขุดมันกัน
นี่เลยนี่
ไป ปลูกป่านิดนึง
โอ้ ก็เดินหน้าเลย
นี่ครับต้นมันเต็มเลยครับ
ว้าวรกมาก
รกมากเลยแต่ไม่รู้จะมีมันหรือเปล่านะ โอ้มีแต่ย่างนั่นเลย
มันเป็นเนินด้วยอ๋อมีเนินด้วย ก็แล้วกัน อักกระลงโง
มาฟีนิกซ์ เพราะว่ามันยังไม่มีหัวนะ
เสื้อเจ็บ
เดี๋ยวกลับบ้านกัน
ลงมาลูก ทุกคนมาดูเห็ดครับก่อนจะกลับบ้านผมเจอเห็ดครับ ที่ไร่มันสำปะหลังนะครับอันเนี้ย
ไหนลูกเห็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
หืมเห็ดอะไรอ่ะ
เป็นเห็ดจริงด้วยนะ หยิบออกมาได้ปะ
ได้ได้หยิบเลย
เฮ้ยจะแตกแล้วเนี่ย
ดึงออกไหม
อือหืออือหือ
เฮ้ยกลิ้งเลยลูกขนุนเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่เห็ดครับ
เห็ดนั่นแหละลูก
เฮ้ยแล้วแล้วทำไมหัวที่มันเป็นเห็ดหายไป
มาดู มันคือเห็ดอะไรครับเนี่ยมีใครรู้ไหม
พ่อมดมด
มันคือเห็ดอะไร
มด พ่อมด
ไม่เป็นไรลูกมันไม่กัดพ่อหรอก นี่ฟีนิกซ์เห็นนะด้านด้านแต่ถ้าใหญ่เท่าฟีนิกซ์เลย มันคือเห็ดอะไรครับใครรู้มั่ง
อ่ะโอเคครับวันนี้ฟีนิกซ์พามาดูมันแล้วนะครับแต่มันยังไม่มีหัวนะครับ ก็เลยก็ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ ไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาหาใหม่
บ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยนะครับ